อ่ะมีข่าวอะไรต่อพี่จัน
อ่ะ มาถึงคู่นี้กันบ้างดีกว่าครับ กับคู่ของคุณอเล็กซ์เลนเดลนะครับกับคุณเต้ยครับล่าสุดนะฮะสองคนนี้เนี่ยเขาก็สวีทหวานกันอย่างที่รู้กันนะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะมีพิเศษกว่านั้นครับเพราะว่าเขาเนี่ยเตรียมจะทำธุรกิจร่วมกันอีกด้วยครับ
อืม ครับ
เล็กนะคะหนังโฆษณา
ครับผม มีภาพหวานๆมาให้เราเห็นกันทุกๆ ปีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของใครครับคู่รักตัวเล็กอย่างอเล็กเลนเดล และก็เต้ยจรินพรครับ ที่ล่าสุดนะครับอเล็กซ์หอบเค้กวันเกิด ที่ตัวเองเนี่ยทำเองกับมือเลยนะครับ ไปเซอร์ไพรส์หวานใจ เป็นคนแรกของวันเกิดในปีนี้เลยครับ ส่วนด้านของเต้ยนะครับก็ไม่แพ้การโพสต์แคปชั่นเด็ดนะครับคำขอบคุณชนิดที่เรียกว่าโอ้โห หวานจนมดขึ้น ไอ จี เลยทีเดียวครับ แถมตอนนี้นะครับทั้งคู่เนี่ยเขาก็มีโครงการที่จะทำธุรกิจร่วมกันอีกด้วยครับ
ยังค่ะ
อย่างอีกสักอาจจะผมคือผมเป็นคนชอบ adventure เป็นคนชอบดำน้ำใช่ก็เลยกะจะแบบอาจจะจัดเป็นโปรแกรมขึ้นมาให้เด็กๆเนี่ยไปไปไปเข้าป่าไปดำน้ำทำเป็นแคมป์ปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปถึงขั้นตอนไหนแล้วเอ่ย เริ่ม
ก็ในขั้นตอนที่เรากำลัง plan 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 แต่ละทริปอยู่ครับ
เป็นรูปเป็นร่าง สิ้นปีนี้ไหมครับ
ในเดือนสองเดือนนี้ครับ แต่ว่าคือตอนนี้รายละเอียดยังไม่มี ถ้าเกิดมีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาบอกอีกทีแล้วกัน
กันแค่สองคนหรือเปล่าคะหรือว่า
เออมีมีคนมีคนอื่นด้วยครับ มีคนอื่นด้วย คืออย่างดำน้ำเราไม่ได้เอาเด็กไปดำน้ำเพื่อเพื่อ entertain เวลาผมไปดำน้ำผมดำน้ำยังไงก็ได้ให้มันสนุก แต่นี่เราเอาเด็กลงไปเรียนรู้เรื่องปลา เอาไปเรียนรู้เรื่องปะการังเอาเอาให้เขามีการบ้านกลับมาทำอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นแบบเป็น junior PADI ครับ คือเป็นแบบ สิบ เมตร ไม่ถึง สิบ เมตร เอาแล้วก็เลือก dive site ที่มันแบบ ใส ๆ ที่มันไม่อันตราย คือเป็นเป็นเรื่องของการศึกษามากกว่าเป็นสปอร์ตเป็น entertain อะไรอย่างเงี้ยครับ
สถานที่ไว้หรือยังเอ่ยว่าเล็งไว้ว่าจะไปที่ไหน
ก็น่าจะเป็นพวกหมู่ซิมิลันอะไรพวกเนี้ยครับ
กลัวไหมครับอเล็กแบบทำธุรกิจร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ถึงกับกลัวครับ เราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือ คือเราไม่ได้นึกถึงถึงข้างหน้าว่าแบบเราจะกลัวหรือเปล่า คือตอนนี้มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ที่ช่วยแล้วก็สตาร์ทอัพไปด้วยกันแค่นี้มันก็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 เป็นอะไรที่ดีแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้เราคงไม่คิดหรอกว่าแบบอนาคตมันจะเป็นยังไง เราจะแบ่งกันยังไง เราไม่ได้คิดถึงตรงนั้น เราเราเริ่มไปด้วยกัน เราก็ไม่ได้เป็นไม่เป็นทั้งคู่ เราก็มาเริ่มด้วยการแบบก่อตั้งบริษัท ยิ่งเราอยู่ข้างหน้าต่อสื่อมวลชน เราต้องทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยเราจะต้องไปสอนเด็ก ๆ ทุกอย่างเราก่อตั้งขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากการทำคนเดียวมันยากมีเพื่อนทำด้วยมันก็ดีอะครับ ก็โอเคครับ ก็โอเคก็ตามตามนั้นแหละครับ
ต้องมีทุกๆปีเป็นการเซอร์ไพรส์
ก็ไม่ได้คิดว่าต้องมีทุกๆปี แต่ว่าเท่าที่ ทุกๆปีที่ผ่านมาก็มีครับ
เป็นคนแรกของปีนี้
ครับผมนั่นคือจุดประสงค์คืออยากจะเป็นคนแรกครับ ก็มีมีเค้กไปให้เขาอะไรเงี้ยครับ
นอกเหนือจากเค้กมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่บอกครับ <laughs> ไม่บอกครับ
ของขวัญเป็นชิ้นเป็นอันอย่างนี้น้องเต้ยชอบไหมคะที่เราให้ไป
ไม่รู้เหมือนกันครับ วันนี้ต้องต้องอย่ากำลังจะบอกว่าอย่าไปถามเขาเองแต่อย่าเลย <laughs> แต่ก็ก็ก็น่าจะชอบครับ คือผมว่าของพวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่แบบ มันไม่ได้อยู่ที่ของมันอยู่ที่แบบ เอ่อที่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 เราที่ใช่อยู่ที่เราอยากที่จะให้เขาในวันวันดีวันเนี้ยของเขาอะไรเงี้ยครับ
ชิ้นนี้เราเลือกนานไหมคะ
เออไม่ค่อยนานครับ ไม่นานครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ เค้กทำเอง แต่ว่าคือมันไม่ใช่เค้กแต่มันจะเป็นแบบ มันจะเป็นลูกช็อกโกแลตเป็น red red velvet ข้างในแล้วก็ dip dip ช็อกโกแลตเอา
แต่เขาก็มีคำขอบคุณว่าขอบคุณนะที่รักใช่ไหม
ไม่ถึงไม่ได้ใช้คำแบบนั้นครับ ไม่ได้ใช้คำนั้น แต่ว่าก็อะไรประมาณนั้นใช่
นอกจากของขวัญนอกจากเค้กมี plan ไปนู่นไปนี่ไปไหนไหมคะเลี้ยงฉลองกันสักหน่อย
ก็ไม่มีครับ
ครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆเลย
ใช่ครับก่อนหน้านี้เขาก็มีอะไรนะเปิดมูลนิธิช้างที่แบบว่า
ใช่มีทำเสื้อขายไง
ใช่เอาเงินไปบริจาคให้น้องช้างแบบนี้นะ
เออ ใช่แล้วนะครับ